นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนอ่ะนั่งที่ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
อ่าเป็นไงบ้างมาพบกันไหมคะวันนี้
โอ้
อ่ามาพบคุณครูคะตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะรับประทานอาหารกลางวันแล้วแต่ครูก็เลยอยากให้นักเรียนออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์สักนิดนึงเนาะอ่าครูก็จะมีเพลงเปิดให้นักเรียนฟังแล้วนักเรียนก็ให้นักเรียนเต้นตามเขาเลยนะคะ นักเรียนทั้งหมดทุกคนลุกค่ะ ทุกคนลุกเลยอ่า เต้นตามเขาเลยนะคะ หมุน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  ตบมือ ตบมือ อ่าเก่งมากนักเรียนอ่านั่งที่ได้ค่ะ ทีนี้เราก็ครูก็จะมีเกมให้เรียนเล่นก่อนนะคะก่อนจะเข้าสู่บทเรียนของเรานะคะครูก็จะมี เกมถอดรหัสภาพนะคะ โดยที่ครูจะมีภาพให้นักเรียนดูห้าภาพนะคะให้นักเรียนช่วยกันตอบตอบในลักษณะเป็นสำนวนนะคะอ่ามีอยู่ห้าภาพด้วยกันอ่าภาพที่หนึ่ง คือ
ลูกไก่ในกำมือ
อ่าครูยังไม่เฉลยนะคะเดี๋ยวเราเฉลยพร้อมกันทีหลังอ่าภาพที่สอง
เขียนเสือให้วัวกลัว
ภาพชัดๆนะคะภาพดีๆนะคิดก่อนก็ได้ค่อยตอบนะคะภาพที่สาม
ว่างูไม่พ้นคอ
ภาพที่สี่ค่ะ
ของปากแตก
อ่าขอปากแต่รูปที่ห้ารูปสุดท้าย
ปลาหมอตายเพราะปาก
อ่าเดี๋ยวรอดูคำเฉลยด้วยกันว่าที่เราตอบไปถูกหรือเปล่านะคะ มาดูคำเฉลยอ่าภาพแรกก็คือนักเรียนตอบว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ปลาหมอตายเพราะปาก
อ่าถูกต้องค่ะต่อไปภาพที่สองนักเรียนตอบว่าอะไรนะ
ลูกไก่ในกำมือ
อ่าถูกต้องค่ะต่อไปรูปที่สามนักเรียนตอบว่าอะไรนะตอนนั้นตอนภาพแรก
เขียนเสือให้วัวกลัว
อ่าต่อไปภาพที่สี่นักเรียนตอบว่าอะไรนะครั้งแรก
ว่างูไม่พ้นคอ
อ่าภาพสุดท้ายภาพที่ห้านักเรียนตอบว่าอะไรนะครั้งแรก
ของปากแตก
อ่ารูปสุดท้ายอ่านักเรียนตอบว่าอะไรนะรูปสุดท้าย
ปลาหมอตายเพราะปาก
อ่าถูกต้องค่ะถูกแล้วนักเรียนตอบถูกหมดเลยอ่าปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากเลยนะคะอ่า ถอดรหัสจากภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียน เอ๊ะนักเรียนคิดว่าเราเรียนเรื่องอะไรคะเราเรียนเรื่องอะไรคะอ่าสำนวนไทยแล้วนักเรียนรู้ไหมว่าสำนวนไทยคืออะไรสามารถตอบคุณได้ไหม
สำนวนไทย
คืออะไรคะ ตอบได้ไหมเอ่ย มันเป็นที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นข้อความใช่ไหม
ข้อ
เป็นข้อความเป็นถ้อยคำใช่ไหมอ่าที่ใช้ในการอะไร
ข้อ ข้อ
การเปรียบอะไรคะ
กล่าวถึงต่อ
การเปรียบอะไรเปรียบเทียบใช่ไหมคะอ่าการเปรียบเทียบหรือเตือนสติใช่ไหมอ่าครูก็จะขยายความให้นักเรียนฟังรอบก็คือการใช้สำนวนไทยนะคะก็คือเป็นความสามารถทางภาษาอย่างหนึ่งนะคะจะมีการเรียบเรียงถ้อยคำนะคะการรวมข้อความที่ยาวๆให้สั้นลงเพื่อเตือนใจให้กับผู้ฟังนะคะเช่นให้มีความรับผิดชอบให้มีความรอบคอบให้รู้จักเวลาให้รู้จักหน้าที่นะคะอ่ะงั้นครูก็จะพอนักเรียนทราบแล้วว่าเราจะเรียนเรื่องสำนวนไทยครูก็จะแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ให้นักเรียนทราบนะคะว่าวันนี้เราเรียนจบแล้วเราจะได้มีความรู้อะไรบ้างนะคะ
เปรียบเทียบ
ข้อที่หนึ่งก็คือพอนักเรียนเรียนจบในคาบเรียนนักเรียนก็จะบอกความหมายของสำนวนไทยได้ถูกต้องนะคะแล้วก็นักเรียนก็สามารถใช้สำนวนไทยได้ถูกต้องแล้วก็นักเรียนสามารถเห็นคุณค่าของการใช้สำนวนไทยแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำได้ถูกต้องนะคะคือวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความหมายของสำนวนนะคะสำนวนไทยที่เราควรจะรู้จักแล้วก็การนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะวันนี้นะ ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของสำนวนไทยก่อนว่าสำนวนไทยคืออะไรนะคะอ่ะสำนวนไทยนะคะคือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวมาช้านานนะคะมีความหมายไม่ตรงตัวหรืออาจจะมีความหมายอื่นแฝงอยู่ อ่ะแล้วก็เพื่อให้ผู้รับได้นำไปตีความเพื่อทำความเข้าใจด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งนะคะเช่นพอเราฟังสำนวนขึ้นมาเราก็ต้องเอาไปคิดก่อนใช่ไหมว่าสำนวนนั้นมันหมายถึงอะไรใช่ไหมคะอ่ะพอเราคิดได้เราก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะคะอ่ะแล้วครูถามหน่อยนักเรียนพอจะตอบครูได้ไหมว่าสำนวนไทยน่าจะมีกี่ประเภท
สองประเภท
อ่ะนักเรียนคิดว่าสองประเภทใช่ไหมอ่ะแล้วมีอะไรบ้างเรียนพอจะตอบครูได้ไหม
สุภาษิตแล้วก็
จะตอบครูได้ไหมคะอะไรอีกคะนักเรียนบอกว่าสองประเภทแล้วมีสุภาษิตอะไร
สุภาษิต
กับอะไรเอ่ย
คำเอ่ยคำพังเพย
กับคำพังเพยใช่ไหมอ่ะเราก็จะมาเรียนรู้ว่าสำนวนไทยมีกี่ประเภทก็คือมีอยู่สองประเภทอย่างที่นักเรียนบอกนะคะก็คือสำนวนที่เป็นสุภาษิตกับสำนวนที่เป็นคำพังเพยซึ่งทั้งสองประเภทนี้ก็มีความเหมือนความคล้ายกันนะคะแต่ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยแต่วันนี้คุณครูจะพานักเรียนเรียนเรื่องสำนวนที่เป็นสุภาษิตก่อนส่วนสำนวนที่เป็นคำพังเพยครูจะเรียนในคาบต่อไปนะคะอ่ะก่อนอื่นครูก็จะมีเกมให้เรียนเล่น อีกรอบหนึ่ง อ่ะภาพปริศนานะคะอ่ะ ตัวที่ครูจะมีอุปกรณ์ให้ก็คือเดี๋ยวก่อนอื่นครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่มก่อนเป็นสองกลุ่มนักเรียนแบ่งกลุ่มกันแล้วเนาะก็คือกลุ่มละกี่คนคะสามคนอ่ะอุปกรณ์ที่ครูจะใช้ก็คือนี่กระดานไว้บอร์ดให้กลุ่มละอันนะคะแล้วก็ปากกาไว้บอร์ดกลุ่มละแท่ง อ่ะเอาไปเลย แล้วก็ครูก็จะมีภาพให้ ภาพให้แต่ละกลุ่ม ช่วยกันดูภาพแล้วก็ปรึกษากันภายในกลุ่มนะคะอ่าว่าภาพที่นักเรียนดูเนี่ยเป็นภาพสำนวนอะไรอ่ะพอพอแต่ละกลุ่มที่ได้แล้วก็หยิบปากกาไว้บอร์ดออกมาเขียนใส่ในกระดานไว้บอร์ดนะคะอ่าถ้ากลุ่มไหนที่เขียนถูกทั้งสิบประโยคสิบสำนวนนะคะครูก็จะมีรางวัลให้ส่วนกลุ่มไหนที่ไม่ถูกต้องนะคะครูก็จะมีรางวัลปลอบใจให้เหมือนกันนะคะอ่า พร้อมหรือยังพร้อมจะเล่นเกมไหมอ่าถ้างั้นก็ตบมือหนึ่งครั้งตบมือสองครั้งตบมือสามครั้ง อ่าตั้งใจดูนะคะภาพแรกอะไรนะ ภาพแรกอ่า ก่อนที่ก่อนที่นักเรียนจะเขียนบอกไปก่อนก็คือให้นักเรียนเขียนคำที่ถูกต้องนะอ่าถ้าไม่งั้นครูจะให้ผิดเลยนะลูกสำนวนต้องเขียนที่ถูกนะคะอ่า ภาพที่หนึ่ง ดู ภาพอะไรเอ่ย เขียนมา ใครที่ยังไม่เขียนก็เขียนมาอ่ะเขียนมาได้เลย อ่ะภาพที่หนึ่ง ภาพของของนักเรียนเขียนให้ถูกนะคะเรียนย้ำนะเขียนคำที่ถูกนะ จะเปิดที่ละสำนวนสำนวนให้เรียนเขียน แต่ละกลุ่มทุกคนต้องได้เขียนนะลูกไม่ใช่เขียนคนใดคนหนึ่งนะทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการเขียนอ่ะต่อไปภาพที่ ภาพที่สองค่ะ ภาพที่สอง เชียร์ได้นะเชียร์ได้นะ เขีย ทำให้ถูกนะลูกไม่งั้นโดนหักคะแนนนะคะ ต่อไปภาพที่ภาพที่เท่าไหร่ที่สามภาพที่สาม ดูดีนะสำนวนอะไร นั่งเรียบร้อยมานั่งเรียบ ภาพที่สามรอเพื่อนก่อนลูกไอ้คนเขียนก็เขียนให้ถูกนะ เขียนครบสิบข้อแล้วเราจะมาเฉลยพร้อมกัน เดี๋ยวยากหนึ่งสอง ต่อไปภาพที่ ต่อไปภาพที่สี่ค่ะสำนวนอะไรเอ่ยดูแล้วเขียนเขียนให้ถูกนะคะไม่งั้นครูหักคะแนนลูก อ่ะต่อไปสำนวนที่ห้าค่ะดูที่สำนวนอะไรอ่ะภาพภาพก่อนนะคะก็เขียนนะ ปรึกษากันได้ลูกเราทำงานกลุ่มนะลูกปรึกษากันได้ ถ้าภาพไหนเรารู้ไม่เข้าใจปรึกษากันได้ในกลุ่มนะคะ เขียนให้ถูกนะลูก ไปภาพที่ หกค่ะดูภาพก่อนดูภาพที่ยัง ดูภาพก่อนนะลูกปรึกษากันได้นะคะในกลุ่มพอคิดได้แล้วก็ออกมาเขียนได้เลย ดูสำนวนอะไรล่ะ เดี๋ยวเราก็เฉลยพร้อมกัน จะยาก ต่อไปสำนวนที่ที่ไหนนะลูกที่เจ็ดสำนวนที่เจ็ดค่ะ ดูภาพก่อนนะคะดูภาพด้วยกันแล้วช่วยกันคิดแล้วก็ส่งคะแนนออกมาเขียนเลยค่ะ กลับเอาเลย ยังเขียนไม่ถูกใส่สระใส่วรรณยุกต์ให้ถูกตำแหน่งนะ พอเขียนเสร็จไล่ดูหน่อยว่าว่าตัวเองเขียนถูกไหม เวลาเราเขียนเสร็จช่วยดูหน่อยว่าเราเขียนถูกไหมนะไม่งั้นจะโดนหักคะแนนนะ รอเวียก่อนอ่ะต่อไปคำที่เท่าไหร่ลูกที่แปดคำที่แปดคือคำว่าอะไรอ่ะดูค่ะภาพอะไร ศึกษากันได้ ในกลุ่ม เชียร์เพื่อนได้นะคะเชียร์เพื่อนได้นะ อยากเขียนให้ถูกนะลูกเน้นย้ำนะ คำที่แปดแล้วเนาะต่อไปคำที่เก้าค่ะสำนวนอะไรเอ่ยภาพที่เก้าอ่ะภาพที่เก้าคือสำนวนอะไร ช่วยกันคิดนะคะ ต่อไปจะภาพสุดท้ายแล้วช่วยกันนะช่วยกันนะ อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วต่อไปภาพสุดท้ายภาพที่สิบคือสำนวนอะไรอ่ะดูค่ะ เสร็จยังคะสองกลุ่ม เสร็จแล้วนะคะอ่ะเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยเนาะพร้อมที่จะเฉลยยังผู้แพ้ยัง
พร้อมแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวจะเฉลยเลยอ่ะ ภาพแรกเราเฉลยพร้อมกันเนาะอ่ะภาพแรกก็คืออะไรคะ สีซอให้ควายฟังอ่ะภาพแรกให้ดูนะ สีซอให้ควายฟังอ่ะถูกต้อง ต้องค่ะสีซอให้ควายฟังอ่ะต่อไปภาพที่สองภาพอะไรนะ
จับปลาสองมือ
จับปลาสองมืออ่ะถูกต้องค่ะจับปลาสองมืออ่ะสองกลุ่มถูกกลุ่มที่สองอ่ะถูกต่อไปมาเฉลยภาพที่สามค่ะภาพอะไรคะ
กระต่ายหมายจัน
กระต่ายไม้จันกระต่ายไม้จันอ่ะถูกต้องค่ะ จะดูคำถูกคำผิดด้วยกระต่ายไม้จันอ่ะถูกต้อง อ่ะต่อไปภาพที่สี่นะคะเฉลยคือ
คางคกขึ้นบก
อ่ะคางคกขึ้นบ่อคางคกขึ้นบ่ออ่ะถูกต้อง คางคกขึ้นบ่ออ่ะถูกต้องต่อไปภาพที่ภาพที่ห้าคือภาพอะไรคะ
เข็นครกขึ้นภูเขา
อ่าถูกต้องค่ะภาพเข็นครกขึ้นภูเขาเข็นขึ้นภูเขา เข็นครกขึ้นภูเขาอ่าต่อไปสำนวนที่หกเฉลยคืออะไรคะ
วัวหายล้อมคอก
อ่าวัวหายล้อมคอกอ่าถูกต้องค่ะวัวหายล้อมคอก วัวหายล้อมคอกอ่าต่อไปเฉลยสำนวนที่เจ็ดค่ะ
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด
ช้างอ่าถูกต้องค่ะช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด ช้างตายทั้งช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดอ่าถูกต้องค่ะต่อไปภาพที่แปดค่ะเฉลยคืออะไรคะ
เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
เดินตามหลังหมาเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดอ่ะถูกต้องเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด เด็กเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดอ่าอ่านี่กลุ่มที่หนึ่งนะคะแต่กลุ่มที่สองนะคะที่เขียนไม่เหมือนที่เหมือนเฉลยอ่ะก็คือมันไม่มีคำนี้นะลูก นะคะที่ดู ที่ให้เขียนก็แล้วกันเพราะว่ามันเกินคำเกินขึ้นมาแล้วลูกความจริงมันต้องมีว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดแต่เพิ่มคำว่าเด็กมาใช่ไหมอ่าที่เลยให้ผิดไปนะคะอ่าต่อไป อ่าคำที่เอกสำนวนที่เก้าคืออะไรคะ
ทำนาบนหลังคน
อ่าทำนาบนหลังคนอ่าถูกต้องค่ะ ทำนาบนหลังคนถูกต้อง ทำทำนาบนหลังคนอ่ะถูกต้องต่อไปภาพสุดท้ายคืออะไรคะ
กล้วยเข้าปาก
ปอกกล้วยเข้าปากอ่ะถูกต้องค่ะปอกปอกปอกกล้วยเข้าปาก คำว่าปอกปอกกล้วยเข้าปากคำว่านี้ถูกแล้วแต่ที่ผิดตรงไหนรู้ไหมมันมีแต่ปอกปอกไม่มีรอลิงทำไหม มันต้องปอกปอก ปอกกล้วยเข้าปากอ่ะ ครูก็ให้ผิดเนาะตรงนี้อ่ะไม่ได้คุณที่หนึ่งได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าคะแนนเป็นสิบคะแนนนะคะส่วนกลุ่มที่สองอันนี้ ปอกกล้วยเข้าปากนี่ก็ปอกเหมือนกันไม่มีมีรอลิงเหมือนกันนะก็ปอกก็ปอกเหมือนกัน งั้นครูก็ให้อีกแล้วลูกอ่ะกลุ่มที่สองก็คือสองข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเต็มสิบ อ่ะ สุดท้ายก็คือนักเรียนเขียนถูกแล้วล่ะแต่ว่าการใช้คำก็คือนักเรียนเขียนคำไม่ถูกนะคะอ่ะครูเลยให้ผิดไปนะคะอ่ะหลังจากที่ครูตรวจทั้งสองกลุ่มแล้วกลุ่มไหนคะเป็นผู้ชนะ ไหนลูก อ่ะกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะคะอ่ะงั้นเชิญกลุ่มหนึ่งออกมาได้จะมีรางวัลที่หนึ่ง ที่หนึ่ง มีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับนักเรียนนะคะให้กำลังใจนักเรียน อ่ะตบมือเพื่อนหน่อยตบมือเพื่อนหน่อย อ่ะตบมือเพื่อนหน่อยอ่ะส่วนกลุ่มสองที่ผิดก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าต่อไปขึ้นใหม่เนาะครูก็มีกรรมการปลอบใจให้เหมือนกันอ่ะอ่า อ่านักตบมือหนึ่งครั้งตบมือสองครั้งตบมือสามครั้งอ่า นี่คือใบความรู้นะลูก มีอยู่สองหน้านะคะ แล้วก็ครูก็จะมีพจนานุกรมให้นักเรียนสืบค้นความหมายทั้งสิบสำนวนนี้ให้ด้วย แล้วก็ใบงานนะคะ นี่คือใบงานที่เราจะทำกันในชั่วโมงนี้นะคะอ่าก็คือเขาให้เขียนให้นักเรียนค้นคว้าหาความหมายของสำนวนทั้งสิบสำนวนเนี่ยที่เราทำกิจกรรมกันเมื่อกี้เนี่ยนะคะลงในใบงานนะคะโดยใบงานนะคะจะมีทั้งหมดสิบข้ออ่าบรรทัดที่เป็นเส้นเล็กๆหลายเส้นนี้ก็คือให้นักเรียนเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดอ่าส่วนเส้นข้างล่างที่ยาวๆเนี่ยก็คือให้นักเรียนเขียนความหมายให้นักเรียนค้นคว้าจากทั้งใบความรู้แล้วก็พจนานุกรมนะคะอ่าจะแจกให้คนละแผ่น เขียนนะคะ อ่าคนละแผ่นลูกก่อนอื่นให้เขียนชื่อก่อนนะคะเขียนชื่อเขียนชื่อข้างล่างเขียนชื่อข้างล่างอ่ะ ได้ในงานแล้วผมเขียนชื่อก่อนเลยลูก อ่ะเขียนชื่อข้างล่างเลยค่ะ คุณครูบอกแล้วว่าใบงานที่หกนี้ก็คือให้นักเรียนเขียนสำนวนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดทีนี้ครูก็จะบอกหลักการเขียนลายเขียนหรือการคัดลายมือก่อนก็คืออันดับแรกนักเรียนต้องนั่งตัวตรงนั่งตัวตรงอ่าแล้วก็ อ่าวางใบงานให้ตรง จับดินสอให้ถูกต้องค่ะและเวลาเขียนตัวหนังสือให้เว้นระยะช่องไฟให้เหมาะสมนะคะแล้วก็เวลาเขียนก็วางตำแหน่งของสระวรรณยุกต์ให้ถูกต้องและสุดท้ายนะคะก็คือให้นักเรียนเขียนสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มลายและสระโอและเขียนตัวเลขไทยให้ถูกต้องเหมือนกันอ่านักเรียนเข้าใจยังคะเข้าใจยังอ่าเข้าใจแล้วก็ทำได้เลยค่ะค้นคว้าได้เลยค่ะ สามารถค้นคว้าได้นะคะจากทั้งใบความรู้และก็พจนานุกรมเปิดได้เลย ช่วยกันหาได้นะคะในกลุ่มของตัวเอง สองให้สิบคำ ช่วยกันเดี๋ยวจะวางไปตามให้ ถามหน่อยค่ะนักเรียนรู้จักสำนวนไทยหรือยังเอ่ย อ่ารู้จักแล้วใช่ไหมคะอ่าถ้ารู้จักแล้วก็คุณให้นักเรียนส่งตัวแทนออกมาหาครูสามคนอยู่หน้าชั้นเรียนออกมาสรุปความหมายของสำนวนไทยให้เพื่อนๆฟังหน่อยออกมาสามคนค่ะ ความหมายของสำนวนไทยคืออะไรคะ อ่าสรุปเพื่อนฟังหน่อย
ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบกันมาช้านาน
มีอะไรมีความหมายไม่ตรง
กัน
มีความหมายไม่ตรงตัว
มีความหมายไม่ตรงตัว
หรือมีความหมายอะไร
หรือมีความหมาย
อื่นแฝงอยู่ด้วยใช่ไหมคะอ่าทำให้ผู้รับหรือผู้ฟังต้องนำไปอะไรคะ
ตีความ
ไปตีความเพื่อทำความอะไร
เข้าใจ
ด้วยตัวอะไร
ตัวเอง
อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมอ่าถูกต้องค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย